สวัสดีครับ นี่ มาเลี้ยงวัวสิไปหาหนูกินสวย ฝนก็ตกเด้พี่น้อง ฝนตก ไปไปเบิ่งนำกัน
เดี๋ยวมีหูใจน้ำ มีใจน้ำมีมีสองงูเนี่ย ไม่เดียว เผื่อมันมีหูใต้น้ำไง
นะ
หูหนูชูมือ
อ่านหูหรอบ่ เอาคือว่ามีดอีตู้ฟัน พ่อแปลหรอบ่
ใส่นี่อีตัว
นี่หูมันครับนี่หูหูมัน
นี่บ่
บ่มีแล้วมึงบอกว่านำติ
โอ้ยข่อยบ่พอมีตัว
ใจเป็นแปลบ่
นี่นี่
มีสองอัน
ข่อยอัดแล้ว สองงู
โอ้หก
นี่เป็นมีดกัน พอได้จับอยู่เลยบ่มีดาบจับยากยังก็ เอ้ยพังๆเนี่ยมันสิบ่ออกโล่งไร
นี่นะ
บ่ออกให้เอายากนี่หนูหนาน้ำ เผื่อเผื่อเพิ่น หัวเพิ่นจิลิกอยู่นั่น มองกัน
ยินอย่าไปเด้อ
มันเหยียบหยัง
มันแล่นออกมา
โอ้ย อีนี่ข่อย
เอา ไปบ่มึงกันเลย ผิดบ่
จังได๋ก็มีหนู แม่นบ่ มื้อก่อนท่านเด็กขุดอยู่ มีบ้าบ่ มีของเขา
ถมหูเลยบ่ถมหู
น้ำนี่ออกเกี่ยวบ่ถึง
โอ้อันนั้นเกี่ยวกันนะเกี่ยวที่ดินออกกันนะ หมู่มันกันนะ ตอนนี้มันเคลียร์ไหม
ทางขึ้น
บ้า
ผาไว้แล้วบัดเดียว
ปีนเข้าไปเกี่ยว โอ้โห
โอ้
หยัง หยังอยู่เฉยสิ
นี่ละมันอยู่เทิงนั่นล่ะ
มันน่ะคนไปหั่น คนไปหั่น นี่เอานี่ขวดดีๆนี่ไปเอา
เขาเราเอา เสียมไว้มันมันนี่ตัว
บ่ไหวดอก
มันนี่เลย
บ่ไหว
แม่สิเก็บอยู่นี่ ดองเหล่าตื่มกัน
นั่นไปแล้วไปแล้วน้ำไปแล้วน้ำไปแล้วน้ำไปทางไหนหนู
ไปน้ำ
น้ำก็ไปเร็วสิเบิ่งเลย
เป็นจนปั๊บไก่
นี่ก็ไปรูรุดเฮ้ยเฮ้ย นี่อย่าง ไปแล้วบ่
มุด
พุ่นพุ่นพุ่นเฮ้ยพุ่น อุ้ย
ตัวน้อยๆตามตามอยู่
เนี่ยใหญ่ซ้ำเลย เนี่ย มันออกมาดิเห็นบ่
ออกมาเร็ว
ออกมาดิก็
ฮะ
ออกหรอ
ออกใส่
พุ่นออกไปวงลุย
เดี๋ยวเปล่ามันอยู่นี่แหละมันเดี๋ยวไปไกล
เดี๋ยวพอ พุ่นมันต้องไปเข้าป่าเขา
เดี๋ยวไปเห็นดังมันแน่นอน มันบ่หายใจในน้ำโดนเพราะ มอง
พอพออย่าต้องให้ต้องให้มันไปแล้ว
มีชนน้อยๆนี่นะ
หนูเท้าหนูเท้า
ถ้าเอาพูด
โอ้ยบักหนุ่ยบ่เบิ่งหูมันไปบุญบุญอยู่
น้ำออกหันสิ
เออมันแล่นออกโล
โอ้เท่ากับซ้ำอีขวนตอนเป็นหนึ่งเจ้าหน่อย
เนี่ยว่าไป
เอา ตัวน้อยๆ
บุญบุญไปแล้วมันก็เวลาทางบุญย่างไปทางบุญ
เบิ่งดังมันด้วย
ย่างไปทางบุญเลยพี่ทางคุยอยู่ทางบุญ
อย่า อย่าติ่งแฮะ
นี่นั่นน้ำน้ำนี่ ต้นเขาไหมพี่ทางพี่ไหม ต้นเขาไหมอยู่ทางไหม
หนูตัวนี้รอด
มันไปหอดใส่ไฟจอดจอดเด็กก็ โอ้
หนูตัวนี้รอดบ่ คอยบ่กลับบ้าน ลงทงเลย
ห่วย ลงปลาเขาคักเนาะ
โอ้ยมันไปป่าเขาแล้ว
ขอให้คำมั่นสัญญาเลยว่ามันต้องตายมาบัดนี้
เห็นตัวบ่
มันไม่เห็นอยู่
มึงเห็นไผเห็นบ่ว่างั้น
โอ้ยมันลงจ่อยๆเนาะมันสิไปไกลกัน เต็มที่นี่ไผมันบ่ฮอด เดี๋ยวจังหน่อยก็ ยันดังขึ้นอีก เดี๋ยวก็ดังก็ไปแล้วนี่เลย หาอย่างนี้มันมันขึ้นแล้วมันตัวแนวแนวก็เอง การไปเฮ็ดอยู่
ก็ดักอยู่มุมนั่นล่ะก็ดักว่างูมุมนั่นล่ะก็ บ่เบิ่งเปียวมัน
มันอยู่ใต้น้ำสิเดียวเนี่ย
บ่มันอยู่เทิงโคกนั่นมันไหลออกบุ่นๆอยู่
ผู้พ่อไอแลน ผู้อีกระปูน เห็นอยู่นะว่ามันพูด
<laughs> ว่าว่ามันเป็นงูว่ามันแปลวหนู ก็บ่เหยียบไว้
อีกระปูก็ยำมันได้หรอ
โอ้ย
โอ้ยมันไปพูดแล้วนั่ง ไม่น่าแล้ว
เจ้าจะว่าไปทั่วคอยที่บ่ได้กลับไปกินข้าวเด้
มึงตายที่หนองลมนี่แหล้วบ่ได้ไปไสแล้วมึง มันไปกับนุ่มน้ำน้ำไปตัวครับมันไปไปอุ้ย
มันไปตีมันก็ต้องนำก็ย่านมันเหงียนคว้าก็ไฟขึ้น ดูดิ ประหลาด นั่นหน่อยมันก็ต้องมี การเคลื่อนไหว
กันมุดไปมันกันมันเดินก็บ่มุดไปอยู่
มุดเข้าไปทางกลางพุ่นละ
บ่มันมุดไปนุ่มน้ำอยู่ตัวมันมุดนุ่มน้ำเนี่ย
บ่ทันได้ไปไกล มันบ่ทันได้ไปไกล จากประสบการณ์พันปี นี่ปีที่สองพันแปด ให้หนูมาด้วยหูนี่หน่อยก็ได้อยู่ดอกสิบหู
ย่างไล่กันนะย่างไล่มันติงน้ำไปกันนะติงบ่ กูก็ย่างไปกันล่ะ
มาดังเหมือนกัน ตัวนี้รอดเขาก็เบิดความสิบอก
ว่าหญ้าว่าเขาหน้าหนาม
มันก็ต้องติ่งนี่นะ
มันตินุ่มน้ำน้ำไปตัว
อันนี้เคยได้เว้ย สิโกหกกันหมด
มันดีวางกลางๆ
มันสิไม่ดี ไปแบบ ไม่ ฝึก มาจากหน่วยคอมมานโด หนูมันหนีตายจังซี่มันบ่ค่อยไป มันเอาดังขึ้น ดังแหลมๆมัน ไปไหนรอด มือให้บ่ได้ไปใส่บัง
โอ้ยมันวางนั่นมันกิ้งห่างมันไปหนีก็ดีมัน โอ้ย <laughs>
ยืนอยู่เป่าอยู่ทางนั้น
มันบ่อะบ่อัดหูหรอก ไล่ไปไล่ที่ที่ตรงๆไปหั่นนะ
ท่านได้หยุดหา
มันบ่อยู่นี่หรอกคันมันแปลนปาน
โอกาสมันสิตายสูงตราบใดที่ข้อยทันได้หยุดหามัน หนูตัวน้อยๆนี่อยู่ไส
ฮะ
หนูเท้าหนูเท้าหน่อย
มันก็น้อยโพดที่มันเป็นเดียวกัน
นี่หูไหม
ใช่
นี่หูมันนี่หูเก่ามันนี่ไหม
โอ้ย
มันก็ซ้ำนี่แหละหนูเท้ามัน
มันบ่ต้องเข้าอยู่
หนูพุกหน่อยนะหนูหนูเท้า
หนูบ่น้อยปานนี้ก็ให้มันใหญ่สิบ่ใครกว่าอยู่
หนูพุกนี่แหละแต่ว่า มันยังสิบ่ใหญ่คือเขายิงเขาไล่อยู่นั่น
เออเรียกอยู่
หวยอย่างขึ้น แม่อยู่
ไม่มันมีอยู่แล้วมันยัง ออกไปแล้ว
เนี่ยยังได้พ้นเก่ากับนี้อยู่
โอ้ยออกจ่อยพี่น้อง เข้าบ่ได้ซ้ำ เข้าป่าเข้าซ้ำ เฮ็ด เฮ็ด เฮ็ดหน่วยก็ปล่อยมันออก เออ นี่แหละครับ บ่พอเลย ออกไปแล้ว นี่ครับสวัสดีครับ